สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ทดสอบเตาทำขนมครกนะครับรุ่นประหยัดสองหัวเตานะครับขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่ได้สั่งเข้ามาเราก็ได้ทดสอบแล้วก็จะได้ส่งให้คุณลูกค้าเลยนะครับ เตาขนมครกนี่นะครับสามารถทำเป็นเตาขนมไข่ก็ได้นะครับหรือจะเป็นขนมครกสิงคโปร์ได้ครับเพียงแค่เปลี่ยนเบ้าไปก็ใช้ได้เลยนะครับก็เราใช้สินค้าเกรด เอ ทั้งนั้นเลยนะครับแม้กระทั่งการพ่วงสายเราก็พ่วงสายแบบเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับสนใจนะครับเราติดต่อกันได้ถึงสามทางนะครับทางโทรศัพท์มาหนึ่งทางนะสี่ทางนะครับก็มีทาง ที่ติดต่อกันได้ก็มีนะครับทาง Facebook นะครับ แล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ทางไลน์ทาง ไลน์นะครับ ก็ช่องทางนี้ก็ติดต่อกันได้สะดวกเลยนะครับก็สนใจโทรเข้ามานะครับถ้าชอบแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยและกดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนท้ายคลิปจะมีวิธีการ กรณีที่ว่า เตาเนี่ยใช้นานๆแล้วนะครับมันไม่แรงนะครับก็นมหนูตันก็มีวิธีแยงนมหนูด้วยนะครับทำด้วยตัวเองได้นะครับสนใจโทรเข้ามาถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเตาแก๊สเตาขนมครกเนี่ยก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับเชิญชมคลิปนะครับเชิญครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาทำขนมครกนะครับรุ่นประหยัดสองหัวเตานะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่ได้สั่งเข้ามานะครับลูกค้าก็ดูทาง YouTube นะครับแล้วก็สนใจสั่งเข้ามาแต่เช้าเลยนะครับรุ่นนี้ก็ประกอบด้วยนะครับหัวปรับนะครับเข้าถังแก๊สหัวปรับแรงดันต่ำและก็พร้อมสายสองเมตรนะครับแล้วใช้เป็นวาล์วโยกนะครับตัวนี้เป็นวาล์วโยกนะครับนะฮะเปิดปิดจะได้รู้ง่ายๆนะครับอันนี้เปิดเวลาปิดก็เป็นแบบนี้นะครับเราก็จะสังเกตง่ายไม่อันตรายถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันเป็นหมุนๆเราไม่รู้ว่าตอนนี้มันเปิดหรือปิดอันนี้เราสังเกตง่ายนะครับเป็นวาล์วโยกตาไก่นะครับแล้วพร้อมกันนั้นก็เดินสายแก๊สอย่างดีนะครับสายแก๊สนี้ทนแก๊สทนน้ำมันนะครับสายนี้ทนแก๊สทนน้ำมันนะครับแล้วก็มีฝาปิดนะฮะอลูมิเนียมแล้วก็ เบ้าขนมครกมาตรฐานยี่สิบแปดหลุมนะครับ แล้วก็แผ่นกระจายความร้อนทำจากเหล็กแผ่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สองเตาแบบนี้เลยเดี๋ยวจะลองไฟให้คุณลูกค้าดูด้วยนะครับเตาตอนนี้เราใช้ตาไก่นะครับเพราะว่า ไฟ ออกมาสม่ำเสมอดีนะครับก็ เป็นเตา ชั้นนำนะครับเดี๋ยวเราจะลองไฟกันดูนะครับ หลังจากเปิดแก๊สแล้วนะครับนี่ครับ จดเลย นี่ครับไฟเขียวสวยเลยนะครับ ไฟเขียวสวยเลยนะครับนี่ถ้าเกิดแดงๆอย่างนี้เราปรับเนี้ยปรับอากาศอย่างนี้ได้นะครับมีช่องปรับอากาศนะครับให้ต้องใช้ไฟเขียวๆอย่างนี้นะครับถ้าแดงๆแล้วมันจะทำมีเขม่านะฮะมีเขม่านะครับนี่ครับ นะถ้าแดงอย่างนี้เราปรับอากาศเลยนะครับเนี่ยปรับ ให้เขียวอย่างนี้ให้ความร้อนสูงนะครับให้ความร้อนสูงดีนะครับ ถ้าเขียวๆอย่างนี้ให้ความร้อนสูงนะฮะ เนี่ยของเราน่าใช้นะครับไฟสม่ำเสมอนะครับลูกค้าบางทีซื้อจากที่อื่นมานะครับก็ต้องมาขอซื้อที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับโดย โดยเราโดยเอาของยี่ห้อเรานี้นะครับเพราะว่าไฟสม่ำเสมอนะครับถึงจะหรี่ยังไงนะครับคุณลูกค้าถึงจะหรี่ลงแค่ไหนนะครับไฟก็ยังออกทุกรูนะครับ ยังออกทุกรูเลยนะครับเนี่ยออกทุกรูเลยนะครับออกทุกรูนะครับ ก็บางบางสูตรเนี่ยเขาก็ปิดวงในนะครับใช้แต่วงนอกอย่างเดียวนะครับเพราะว่าขนมครกเนี่ยจะใช้แค่ไฟอ่อนๆเท่านั้นนะครับสำหรับคุณลูกค้าถ้าใช้เตาแบบนี้นะแนะนำนะครับมีสองวิธีว่าเวลาเวลาเปิดเนี่ยบางทีเราตกใจใช่ไหมครับเราเปิดนี้ก่อนครับค่อยก่อนวางแล้วก็ค่อยวางแผ่นลงไปนะครับ อ่าหรือไม่ก็ บางคนเขาก็ จุดรอนะฮะจุดรอแล้วก็จุดอย่างนี้เลยนะฮะก็ได้เหมือนกันนะจุดข้างล่างนี่เลยนะครับแต่ต้องไวๆนะครับอย่าให้แก๊สมันสะสมเยอะพอสะสมเยอะปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ในนี้พอเราจดปุ๊บมันก็จะ มันก็จะปุ๊บใส่เสียงตกกระจายนะครับตกกระจายนะครับรุ่นนี้นะครับมีแผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นกระจายความร้อนครับใช้เหล็กแผ่นไม่ใช่สังกะสีนะครับถ้าสังกะสีเนี่ย ใช้แป๊บเดียวก็งอแล้วนะครับสำหรับเตาแก๊สรุ่นนี้นะครับสามารถใช้กับอ่าเป็นเตาขนมไข่ก็ได้นะครับเนี่ยคุณลูกค้าขนมไข่แบบนี้นะครับนะส่วน ทำขนมครกสิงคโปร์ก็มีครับใช้เตาตัวนี้เลยนะครับใช้เตาตัวนี้เลยสามารถทำได้ทางขนมครกชาววังนะครับ แล้วก็ขนมไข่นะครับแล้วก็ขนมครกสิงคโปร์หรือขนมใบเตยนะครับใช้เตาตัวนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยว ท้ายคลิปเนี่ยก็จะมีการบำรุงรักษาโดยเฉพาะตัวนี้นะครับเวลาตันนะครับก็ดูแลกันง่ายๆนะครับสำหรับคุณลูกค้า เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจ ก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเราทดสอบก่อนส่งทุกตัวนะครับเพื่อว่าจะได้ไม่มีปัญหากับกับลูกค้า เวลาถึงมือลูกค้านะครับ ก็สินค้าก็ได้ตามที่ดูในคลิปนี้เลยนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ กราบขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ท้ายคลิปนะครับสำหรับที่เตาขนมครกของลูกค้าหรือที่อื่นที่ซื้อไปแล้วนะครับ พอใช้นานๆเข้าเอ๊ะทำไมเนาะไฟมันไม่แรงมันหรี่ลงหรี่ลงนะครับ ถึงจะเปิดสุดแล้วก็ยังหรี่นะครับ เป็นเพราะตัวนี้นะครับคุณลูกค้าถอดตัวนี้ออกเลยครับ ถอดออกเลยนะครับ โดยมากจะเป็นที่ตัวนี้นะครับ ไม่เป็นที่ตัวแก๊สนะครับ เป็นที่ตัวนี้เท่านั้นนะครับ เราถอดออกมาเลยครับ นี่ครับลูกค้าคุณลูกค้าถอดตัวนี้ออกมานะครับพอถอดออกมาคุณลูกค้าเห็นไหมครับ มันจะมีรูเล็กๆนะนะฮะ เห็นนะรูเล็กๆนะครับ ตันรูไหนก็เอา ตันรูไหนนะครับ สมมติตันรูไหนก็เอาลวด แยงรูนั้นนะครับนะฮะสมมติว่ามันมันมันตันนะครับ มันตันรูไหนนะครับ เราก็หาลวดนะฮะที่มันสามารถแยงได้นะครับ ก็แยงเข้าไปนะครับ แยงเข้าไป เหตุที่ว่ามัน แก๊สไม่ออกเพราะว่า ขี้แก๊สนะขี้แก๊ส รูเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับรูกลางเนี่ยอย่างนี้ในตัวนี้ต้องต้องหาเล็กกว่านี้ครับอันนี้รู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 นอกเนี่ยจะใหญ่รูเล็กเนี่ยรูกลางเนี่ยจะเล็กกว่าเพราะฉะนั้นต้องหา สายไฟแล้วกันครับสายไฟอ่อนๆนะครับก็ทิ่มเข้าไปนะครับเวลาทิ่มเข้าไป ก็ก็จะใช้ได้เพราะว่าสาเหตุที่ว่าเขาติดเพราะว่าที่ค้างเพราะว่า ร้านแก๊สนะบางทีเขานอนถังแก๊สมามันเป็นสนิมนะครับก็เลยต้องทำแบบนี้ครับก็ทำแบบลองทำแบบนี้นะครับก็จะหายนะครับขอบพระคุณมากนะครับ